จากเดิมที่โลกกำลังล้อมกัมพูชาเรื่องสแกมเมอร์ประเทศไทยกำลังมีเพื่อนไปลุมสกรรมทางกัมพูชากลายเป็นว่าพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย โลกจะหันมาล้อมประเทศไทยแทนหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้คิดละเอียดรอบคอบเนี่ยจะกลายเป็นว่าประเทศไทย อาจจะไม่ได้กำลังปฏิบัติอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง แล้วถามว่าวันนี้ไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ย กัมพูชาก็ไม่อยากปราบ ฝ่ายไทยเนี่ยปราบมาแล้วก็เจอตอมีนักการเมืองบางคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องรัฐบาลอนุทินไม่ได้อยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างแท้จริงกลายเป็นว่าเฮ้ย หรือคุณต้องการเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเบี่ยงประเด็นมีคนสมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือไม่ พูดมาถึงตรงนี้ คุณอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณกำลังทำหน้าที่บนพื้นฐานของการรักษาผลประโยชน์ประเทศไทยจริงๆหรือไม่ หรือเป็นผลประโยชน์ของตัวเองที่หวังจะใช้โอกาสนี้เพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้สนใจว่าประเทศไทยจะมีศัตรูเพิ่มเป็นใครบ้างโดยไม่ได้สนใจว่าทุนสีเทาจะถูกแก้หรือไม่โดยไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่ทำเหล่านี้จะนำไปสู่การสร้างความสมหวังให้กับสมเด็จฮุนเซนให้กับฝ่ายกัมพูชาหรือไม่ คิดให้ดีฮะ สิ่งที่เรากำลังเจอ มันไม่ใช่แค่ปัญหาชายแดนปัญหาชายแดนเราต้องทำให้ดีกว่านี้ผมเห็นด้วย แต่สิ่งที่เรากำลังเจอมันคือ hybrid warfare มันคือสงครามลูกผสมที่มีทั้งข่าวสารมีการใช้กำลังทางอาวุธและมีการใช้ พวกอุปกรณ์ทางไซเบอร์เขามีนักรบไซเบอร์ที่ก่อนหน้านี้ก่อกรรมทำเข็ญในการหลอกลวงคนทั่วโลกและเขาพร้อมใช้เครื่องมือนี้ในการที่จะเล่นงานเราเราพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าเรายังมีไส้ศึกอยู่ในประเทศเป็นทุนสีเทา มีข้าราชการ ที่ขายวิญญาณให้กับพวกนี้ แล้วเราไม่แก้เรื่องพวกนี้เลยสิ่งที่เราจะเห็นคือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นคือเงินสีเทาจะไหลเข้ามาสู่พรรคการเมืองและใช้ในการซื้อเสียงมหาศาล นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นผมด้วยความเคารพนะครับ ผมอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนว่า เรื่องนี้ กำลังมีคนแสยะยิ้ม นะครับแสยะยิ้ม กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ มีคนที่ยิ้มกลิ่ม ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่บนพื้นฐานของความสูญเสียของขาของทหารของพวกเราบนพื้นฐานของความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอีกจำนวนมาก ผมไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์จะบานปลายไปแค่ไหน หากมีการสู้รบจริงผมไม่รู้ว่าเราจะรบไปกี่วันแล้วก่อนที่จะมีชาติบางชาติเข้ามา แทรกแซงผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือวันนี้เขาอาจจะกำลังประสบความสำเร็จในการเบี่ยงเบนประเด็นไปแล้วและนั่นเป็นเรื่องที่อันตรายมาก